กลัวกันไปที่ไหนยังจะกลัวก็กลัวกันเข้าไปแค่คนที่ไม่อยากหายใจแค่คนที่ตายเลยกลายมาเป็นผี ผีมีอยู่เต็มถนนก็ไม่ต่างกับคนที่มีดีและร้ายผีเด็กผีแก่ผีผู้ใหญ่โผล่มาทีไรวิ่งกันกระจาย ทำไมไม่ไปไหนสักที ทำไมไม่รู้ ผีที่จะดูน่ากลัวก็ไม่เท่าคนชั่วถ้าน่ากลัวและร้ายผีแค่หลอกหลอนใครๆแต่ไม่ทำให้ช้ำใจด้วยการหลอกลวง ท่องหมดแล้ววิ่งกันเข้าไป สวดเข้าไว้ในบทแผ่เมตตา อย่ามาโผล่นะเดี๋ยวกรวดน้ำไปให้ โอ้ยไม่ไหวแล้วโกยแล้วโย
ไก่โกดวะเหม็นขนาด
ใจตดเจ้า กลิ่นตัวเฮาเองอุ้ยดมห่อหอมจะตาย อย่าอึ้งไปหนาหรือมันจะตื่น เดี๋ยว สูน่ะตามเฮามาเฮาจะปาหนีนะเจ้า
มันมันจะปลอดภัยเหรอ
เชื่อเฮาสิเราไปเราไป
อ๋อ
เอาเลย
ไอ้คนศึก เฮ้ย หายไปได้จังไหนนี่ ไอ้คนศึก อยู่ไส เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตกลงมันไปทางใดกันแน่นี่
เมื่อกี้คอยเห็นไปทั้งพี่
ซุ่มคนกุง พวกแกอีกแล้วเหรอ ตาย
ผีแม่ไม้
เอาโตขุนศึกขึ้นมา
เฮ้ย บ่ได้ อันนั้นคอยตรงว่าวเด้อ เอาน้องคอยขึ้นมา
มาโซถ้าว่าโมหูเรื่องจังสิมันต้องใส่กำลัง พลังลม พี่หมายแกมันก็เป็นตะเก้งใช่ไหม หายท้องปังเลย
ครับผมไม่ช่วยแล้วครับ
ขบคอเลยใจมากนะจ๊ะตุ้ม
ครับผม
ถ้ารอดไปได้นะเดี๋ยวจะทำกระถินกองใหญ่ไปให้เลย
ไปเลยครับดาบเดี๋ยวทางนี้ผมจัดการเองครับ
ฝากด้วยนะไปเร็วไปเร็ว
เรื่องเด็กๆทางเนี้ย
พอพอแล้ว จึงได้ผู้ชาย ก็สู้ผีแม่ไม้บ่ได้ดอก ผู้ใดขัดขวางความหักของเฮา ต้องตายให้หมด
มันต้องเกิดเรื่องร้ายขึ้นแน่ๆเลยอะ
นายจอมทัพ ช่วยกันโยงสายสิญจน์รอบบ้านเร็ว
อะไรอ่ะ โอ๊ยตายแล้วล้มหยังนี่ล้มโอ๊ยโอ๊ยล้มอีหยัง
แท็กซี่ครับใครว่ามันเป็นร่มหอบผีครับ
โอ๊ยล้มหอบผียังแต่พัดเกิดสาวไม่ค่อยได้ยินโอ๊ย โอ๊ย จะหอบกูมาดิเด้
ไอ้ผี
ผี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  บอกคุณศึกใส เอาตบมันมาเดี๋ยวนี้ เอาคุณ อยู่ใสโอ้ยแต่คุณศึกไม่ได้อยู่ที่นี่เขามาอยู่กับเธอไหมล่ะอย่ามาขี้ตัวถ้ามันมาอยู่นี่แล้วมันจะอยู่ใส ฉันไม่รู้ บอกหูบอก หู ไป ไป
นั่งเลยใจเย็นๆก่อนซิ ฉันปล่อยแกแน่อยู่แล้ว แค่ต้องรอพวกหอยจอมทัพเนี่ยมันตายหมดเกลี้ยงซะก่อน เฮ้ย อีอีอีหนึ่งไม่แกแกแกหลอกฉันทำไมฮะ
ไอ้ง่าว จำไว้เป็นบทเรียนนะ มือหน้าแกได้บอกเชื่อไผ่ไอ้ง่าว
บอกคุณศึกมันอยู่ใสฮะ
ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่รู้
อืมบอกหูบอก
ในเมื่อพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องก็ต้องใช้ภาษามือนี่แหละ
ใหญ่เลย เรื่องตบนี่กูถนัดหลายล่ะ ไปวะไป ไป ไม่ทันกันละ
คุณจอมทัพคะขึ้นไปหลบข้างบนก่อนนะคะเดี๋ยวทางเนี้ยชมพู่กับตาหนีจะจัดการเองค่ะ
จ้าสู้สู้
เชิญเลยครับ
เอาเลย
เอาเลยแกตบเลย
อุ้ยน้องพู่ขอโทษ
แกหลบสิ สะใจสะใจ หลบใช่ไหม
เห็นไหมเนี่ยหน้าฉันแดงไปหมดแล้วเนี่ย โอ๊ยเจ็บ
ก็มันหลบอ่ะ
ข้าไม่ให้พวกแกมาขวางข้าได้หรอก
ช่วยด้วย พระลำเกิงช่วยชูกับดีด้วย ช่วยด้วย
บานเย็น รีบไปสิ ผัวแกอยู่บนบ้านนู่น
คุณศึกเดี๋ยวเมียกำลังจะไปหาเธอ เปิดประตู
มันมาแล้ว
บอกให้เปิดเดี๋ยวนี้ เห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะ
เห็นไหมจ๊ะ
สาเพสาตา
ที่เป็น เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
คือรู้สึกอบอุ่น นี่มันเกิดอะไรขึ้น
พระลำเกิงช่วยชมพู่กับดีด้วย
อืม โผล่หางออกมาจนได้นะครับ ผมรอคุณอยู่นานแล้ว อืม ตอนนี้ชมพู่ อืม ตอนนี้ชมพู่ โอ้โหสงสัยโดนช็อต เป็นยังไงบ้างครับ
คุณศึก เขาไม่ได้ต้องการส่วนบุญ เอาผัวกูขึ้นมา